กูบอกให้เปิดประตู นี่เป็นไง มันไหม มันไหมกูถามจริงๆมึงมันไหม เขายังคุยกับผู้ชายอีกหลายคนเต็มไปหมดเลยเขาไม่เคยมีผมคนเดียวเลยในช่วงเวลา
ตั้งแต่คุณเลี้ยงดูเขาอะ
ถูกครับ
ต้าทำงานอะไร
ผมค้าขายครับ
ต้าอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้สามสิบเอ็ด
แล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณเล่าให้ฟังหน่อย
มีนาคมปีที่แล้วครับผมก็ติดต่อผ่าน โมเดลลิ่งครับก็คือเป็นคนที่เอาไว้จัดหาเด็ก เอ็น วี นี่แหละ
อืม
ด้วยความเหงาก็เลยทักหาโมเดลลิ่งบอกเขา เขาก็บอกว่า พี่ต้าต้องเอาน้องคนนี้ให้ได้นะน้องคนนี้จำเป็นต้องใช้เงินพี่ต้าไปหน่อยเถอะยังไงก็ต้องไป
อ่า
คืนนั้นคือคืนแรกที่ผมได้เจอกับน้องวายครับ
ขอโทษนะ คุณมีแฟนอยู่ป่ะ
มีครับ
คุณแต่งงานเลยไหมหรือจดทะเบียนสมรสไหม
จดทะเบียนสมรสครับ
โอ้โห
คือผมก็โอเคไม่เป็นไรเขาอุตส่าห์รอเจอกันประมาณตีสองได้ครับพอเสร็จธุรกิจของเราเรียบร้อยแล้วตีสองประมาณตีสามเนี่ยผมก็ถามน้องว่าให้ไปส่งไหมน้องบอกไม่เป็นไรพี่อยู่ไหนล่ะผมบอกผมอยู่แถวกรุงเทพงั้นเดี๋ยวไปลงคอนโดพี่แล้วหนูนั่งแท็กซี่กลับก็ได้
อืม
ระหว่างทางที่เรานั่งรถกันมาเนี่ยเขาก็พูดกับผมคือเราคุยกันดีแบบว่าชอบผู้ชายแบบผมชอบหนุ่มตี๋ชอบขาวๆคุยกันเรื่องไลฟ์สไตล์ชีวิตเขาเป็นคนแบบชิลๆกินอะไรก็ได้ไปไหนก็ได้อยู่ง่ายๆสบายๆเขาก็พูดมาคำหนึ่งครับ
อืม ว่า
ถ้าพี่ดูแลหนูนะเป็นรายเดือนนะหนูจะอยู่กับพี่แค่คนเดียวเลยหนูจะรักพี่แค่คนเดียวหนูจะไม่ไปยุ่งกับใครเลย
พูดคำนี้ออกมา
ถูกต้องครับ
คุณจ่ายเงินค่าบริการเท่าไหร่
วันนั้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
คุณถามกันว่าเขารับงานมานานหรือยัง
ประมาณปลายปีหกเจ็ดครับ
แล้วคุณไปเจอเขาช่วงเดือน
อ่าช่วงเดือนประมาณมีนาคมหกแปด
ก็แค่สามเดือน สามสี่เดือนประมาณนั้นแสดงว่าคุณกำลังจะบอกว่าน้องคนนี้รับงานมาแค่
ใช่ครับ
สามสี่ เดือน
ถูกต้องครับ
ครั้งแรกเรียบร้อยผ่านไปยังไงต่อ
พอครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยผมทักไปว่าคิดถึงนะ
อันน่ะ
แล้วก็เลยมีเกิดการนัดกันซึ่งผมก็นัดเขาตีห้าก็อยู่กับเขาทั้งวันเลยวันนั้น
อืม
ใช่ครับเขาก็ไม่โวยวายไม่งอแงไม่อะไรแล้วเขาไม่บ่นคือเจอหน้าปุ๊บก็ยิ้มแย้มแจ่มใส คือค่อนข้างจะผมพูดตรงๆว่าตอนนั้นผมมีความสุข มีความสุขมากแล้วก็เริ่มเริ่มที่จะเชื่อใจแล้ว
อืม
ในครั้งที่สองครั้งที่สาม
อืม
จนมาถึง ครั้งที่จะเป็นพิสูจน์จริงๆครั้งนี้คือพิสูจน์จริงๆว่าถ้าเขาผ่านครั้งนี้ไปได้อะผมจะตกลงกับเขาแล้วแล้วผมไม่เคยเลี้ยงใครมาก่อนช่วงประมาณกลางเมษาเนี่ยผมนัดไปกับเพื่อนไปเที่ยวที่พัทยากันคือผมอยากรู้ว่าเขาอะเข้ากับเพื่อนผมได้ไหมแล้วก็เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาสามารถค้างคืนได้ไหมเขามีพันธะอะไรหรือเปล่าเพื่อนผมก็จะมีอีกห้องนึงผมก็จะมีอีกห้องนึงตอนที่เขาอยู่คนเดียวในห้องอะผมก็เอานาฬิกา Apple Watch แล้วกดบันทึกเสียงแล้วก็วางไว้แล้วผมก็เดินกลับไปที่ห้องเพื่อนผมไปอยู่กับเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปหาเพื่อนแป๊บหนึ่งนะผมก็หายไปประมาณชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงแล้วผมกลับมาอีกรอบนึงแล้วก็หยิบ Apple Watch แล้วกดหยุดบันทึกแล้วผมก็ไปนั่งรีดูว่าในระหว่างที่เราไม่อยู่เนี่ยคุยกับคนอื่นหรือเปล่าซึ่งก็ไม่มี
ไม่มี
ใช่ครับ
เลยมั่นใจ
เลยรู้สึกว่าอ๋อ
ผ่าน
น่าจะผ่าน
ผ่านผ่านเสร็จปุ๊บคุณตกลงยังไง
ตอนตกลงเนี่ยผมพูดกับเขาชัดเจนว่าวายพี่อะตกลงจะให้เงินเราเท่านี้เท่านี้นะโดยมีเงื่อนไขว่าวายต้องอยู่กับพี่พี่เรียกก็คือต้องมาแล้วก็ต้องบริการพี่แค่คนเดียวเท่านั้น
คือพูดง่ายๆคุณต้องการที่จะฉุดเขาออกมาจาก จากวงการที่มีการขายบริการถูกไหม
ถูกต้องครับ
เพื่อให้มาดูแลคุณอย่างเดียว
ใช่ครับ
ตกลงคุณดูแลเขาที่เท่าไหร่
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นต่อเดือน
ใช่ครับ
โอ้โห
เสร็จแล้วเขาก็พูดประมาณว่าที่หนูต้องมาทำงานแบบนี้ก็เพราะว่าที่บ้านเนี่ยแม่หนูเนี่ยมีหนี้อยู่สี่แสนถ้าสมมุติพี่ออกให้หนูเนี่ยสี่แสนเนี่ยหนูก็ไม่ต้องทำอย่างนี้ทำงานอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเลย
อืม
แล้วหนูก็จะอยู่กับพี่คนเดียวช่วงประมาณพฤษภาก็เลยโอนให้เขาครับประมาณสี่แสน
พฤษภานะ ฮะ ตกลงคุณดูแลเขาเนี่ยเป็นรายเดือนนะ
ครับ
เดือนละประมาณ แปดหมื่น
ใช่ครับ
แต่เดือนพฤษภาเขาบอกเขาจำเป็นต้องใช้เงินสี่แสนเพราะที่บ้านก็ไปติดหนี้คุณจ่ายให้เลยสี่แสน
ใช่ครับ ก็ทยอยจ่ายครับไม่ได้จ่ายทีเดียวครับ
นี่นะครับสองแสนแล้วก็แสนสี่มีทยอยทยอยกันมาให้อีกรวมๆแล้วสี่แสน
ใช่ครับจากนั้นเราก็คุยกันมาเรื่อยๆครับจนช่วงประมาณ ตุลาคมเนี่ยผมก็ได้ทำการทำการหย่ากับภรรยา
จากนั้นยังไง
ประมาณตุลาเนี่ยเขาเป็นคนบอกผมว่าเดี๋ยวย้ายคอนโดกันมาอยู่ด้วยกันเลยเป็นแฟนกันแบบจริงจังเลยเพราะว่าพี่ก็ไม่มีภรรยาแล้วมาอยู่กับหนูจริงๆจังๆเลยก็เลยย้ายไปอยู่ด้วยกันคอนโดจากนั้นเนี่ยความสัมพันธ์เราก็ก็ดีขึ้นนะครับดีดีมาตลอดจนช่วงประมาณธันวาคมเนี่ยตั้งแต่เขาไปฝึกงานเนี่ยปกติเนี่ยเขากลับสองทุ่มพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆอ่ะ เขากลับมาเที่ยงเขากลับมาห้าทุ่ม เที่ยงคืนตีสองอย่างเงี้ยครับ
อืม
พอเขากลับมาตีสองเนี่ยผมก็เลยพูด ผมพูดกับเขาว่า วายทำไมถึงกลับมาตีสองอ่ะ มันดึกไปไหม เดี๋ยวจะตื่นไปทำงานไม่ไหวนะเพราะเขาต้องตื่นเช้ามากเพื่อไปทำงาน
อืม
แล้วเราจะมีเวลาอยู่ด้วยกันตอนไหนเพราะระหว่างวันก็ไปฝึกงานอยู่ เขาก็บอกว่าหนูก็เป็นอย่างนี้แหละหนูอยากอยู่กับเพื่อนผมก็เริ่มเอะใจแล้วคราวนี้ผมก็ก็ตอนช่วงประมาณปลายปลายธันวาก็เริ่มเริ่มเอะใจหลายๆอย่าง ใช่ครับ
อืม
ก็เลยบอกเขาว่า เคยถึงขนาดผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะย้ายออกจากคอนโดแล้วนะเขาบอกไม่ย้ายอย่าย้ายไปไม่ให้ย้ายพี่อย่าย้ายไปเลยอยู่กับหนู
อืม ไง
ครับ
คุณก็ยิ่งมั่นใจว่าเขารักเราเพราะเราจะย้ายออกปุ๊บเขาไม่ให้เราไป
ถูกครับก็เลยคุยกับเขาว่าถ้างั้น พี่จะขอบังคับแล้วนะว่าวันนี้ต้องอยู่กับพี่วันนี้ต้องกลับมาจากเวลาฝึกงานต้องกลับมาเจอพี่ตอนนี้คือเริ่มเริ่มระบุผมเริ่มเริ่มเริ่มสร้างไทม์ไลน์แล้วว่าเพราะว่าถ้ารอเขาอยากเจอผมอะเหมือนเขาไม่ได้อยากเจอเลยเหมือนเขาไม่หาเวลามาเจอผมเลย
เออ เคยได้ยินกฎไหมกฎใช่ไหม
เคยครับ
ลูก เคยได้ยินเนี่ยลูกค้าเขาจะไม่รักเด็กเอ็นเนี่ย
ผมเคยได้ยินครับ
เคยได้ยินใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่ามันเหมือนกับ
มันฝืนกฎเหรอมันมันมันต้านแรงโน้มถ่วงไม่อยู่หรือมันไง
คือเหมือนกับว่า ในในสภาวะที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคำพูดเขาหรือว่าการกระทำของเขาอะมันทำให้เรารู้สึกเชื่อมั่นและเชื่อถือ
อืม
ว่าเขาไม่เป็นคนอย่างนั้นพี่ไว้ใจหนูได้เลยพี่ส่งคนมาตามหนูได้เลยที่คอนโดที่นู่นที่นี่พี่ไม่ต้องห่วงเลยนะหนูอยู่กับพี่คนเดียวแน่นอน
จุดแตกหักจุดพีคของคุณมันอยู่ตรงไหน
คือช่วงนั้นเป็นเป็นช่วงปีใหม่ครับผมก็วางคิวไว้ว่าเขาอะต้องไปที่บ้านผมวันที่สามสิบเอ็ดแล้ววันที่หนึ่งเนี่ยเราจะกลับไปส่งเขาที่พัทยาแล้วก็วันที่ห้าเนี่ยผมจะกลับบ้านปกติเนี่ยเขากลับมาสองทุ่มแต่วันนั้นเขากลับมาห้าโมงเย็นผมเลยถามเขาว่าอุ้ยทำไมถึงสามารถกลับได้เร็วขนาดนี้เขาบอกว่าเลิกงานสี่โมงผมก็เพิ่งรู้ว่าเลิกงานสี่โมงเพราะที่ผ่านมาเขากลับมาสองทุ่มแล้วเขาเอาเวลาช่วงเวลานั้นไปไหนไปทำอะไรเขาบอกผมว่าเขาจะให้เพื่อนที่เป็น
อืม อืม
แอล จี บี ที คิว เนี่ยมานอนเป็นเพื่อนเขาคือมาฟังเพลงกันที่ห้องผมไม่ได้ติดอะไรเพราะว่าเพื่อนคนนี้ก็เป็น buddy กันอยู่แล้ววันที่เจอกันวันที่ห้าตอนเย็น คือเราไม่ได้มีสัมพันธ์กันมาระยะหนึ่งแล้ว วันนั้นผมก็เลยขอเขาว่าขอมีสัมพันธ์ได้ไหมก่อนกลับไปที่บ้าน
อืม
เขาปฏิเสธผมเขาบอกว่าไม่ได้ พี่จะมีสัมพันธ์กับหนูตอนนี้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้ หนูไม่ไม่มีอารมณ์หนูไม่อยากทำ
นั่งคอตกเลยสิท่า
ถูกต้องครับ
อืม
คือที่คอนโดเราเนี่ยจะมีแมวเราก็เลยมีหุ่นยนต์ที่เอาไว้ดูแมวครับใช่ครับ
หุ่นยนต์แมวเนี่ยนะ
เป็นหุ่นยนต์ที่เอาแบบมันวิ่ง
เหมือนกล้องเหมือนกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดที่วิ่งไปวิ่งมาได้
แล้วก็วิ่งเป็นกล้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคุณตั้งไว้ในนั้น
ผมตั้งไว้ในนั้นอยู่แล้วเสร็จแล้วผมก็เอะใจว่า ปกติเวลาเพื่อนเข้ามาเนี่ยเขาเปิดเพลงดังลั่นเลย
เออ
ทำไมวันนั้นมันเงียบจัง
อุ้ยตาย
โทรไปไม่รับ ผมเลยบุกไปที่คอนโดเลย
ฮะ
ผมแปะคีย์การ์ดเข้าไปปุ๊บ
ตืด
พอตื้อปุ๊บได้ยินเสียงประตูจากห้องข้างในแก๊ก
ล็อกเลย
รีบปิดทันทีใช่ครับแล้วผมหันไปตรงตู้เย็นที่ปกติเราจะมีรูปคู่โพลารอยด์ที่ติดกันเป็นปืดเขาดึงรูปคู่ผมออกหมดเลยและเหลือแค่รูปเขา
ล็อกเลย ก่อนเดินออกไปยังมีอยู่
มีอยู่ครับผมก็มองมาที่รองเท้าเป็นรองเท้าผู้ชาย
พ่อเขามาเยี่ยมหรือเปล่า
เท้ามันค่อนข้างใหญ่มากครับ
เท้าอย่างเดียวหรือเปล่า แล้วยังไง
เสร็จแล้วผมก็เดินไปตรงหน้าห้องเจอกระเป๋าเสื้อผ้าอยู่เป็นกระเป๋าผู้ชายแล้วก็เป็นเสื้อผ้าผู้ชายหมดเลย ผมก็เลยเข้าใจแล้วว่าน่าจะเป็นผู้ชาย คนอื่น
คุณทำยังไง
ผมเอาโทรศัพท์ตั้งถ่ายคลิปแล้วผมก็เคาะประตูเรียกเขาพี่บอกให้เปิดประตู
ถูกไหม
กูบอกให้เปิดประตู
อุ้ย งา
นี่เป็นไง มันไหม มันไหมกูถามจริงๆมึงมันไหม
เอ้า ก็พี่ไปหาแฟนเก่า
พี่ไม่ได้หาแฟนเก่าพี่ไม่ได้ไปหาใครเลย กันบ่อยไหมถามจริง
ไม่เพิ่งมาเพิ่งมา
ไหนบอกว่าเลิกคุยกับทุกคนแล้วไง
หนูเลิกยุ่งแล้วหนูเพิ่งเจอน้อง
เจอน้องที่ไหนโทรศัพท์มานี่
พัทยา
ผมเป็นแบบเป็นรุ่นน้องโรงเรียนครับ
รู้ว่าเขามีแฟนแล้วอะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เป็นกี่ครั้งแล้ว
หนูเพิ่งเจอกัน
เพิ่งเจอกันจริงๆครั้งแรกเลยจริงๆจริง
ใช่
แล้ว ใช่ไหม
กำลังจะทำ
มึงไม่กู
ๆก็
มึงออกไป โทรศัพท์ขอดูหน่อย ขอดูแชทด้วย นี่ใช่ไหมที่มึงไม่ถ่ายกูอะ
อะไร
มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงโดนประจานแน่ มานี่มานี่ขอขอขอโทรศัพท์หน่อย
โอเคพี่ทำไม
ทำไมเป็นคน นี่ยังไม่เลิกสันดานเดิมหรอ โทรศัพท์อันนี้
คุณเปิดเข้าไปเจอแบบนี้
ครับ
สุดท้ายมันเป็นยังไงเหตุการณ์วันนั้น
ความรู้สึกผมอะตลอด แปดเก้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันแหลกสลายไปหมดเลยครับทางมอสเนี่ยผู้ชายใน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 คลิปเนี่ยเขาก็บอกผมว่าเขาเจอกันมาแล้วแต่เขามีสัมพันธ์กันไม่ได้เพราะช่วงนั้นวายเขาเป็นประจำเดือนผมก็โมโหผมก็พูดเรื่องราวที่เขาเคยทำมาทั้งหมดพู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 ดสุดท้ายพอผม
พูดคือพูดต่อหน้ามอสเลยใช่ไหม
พูดต่อหน้าเลยครับว่าเขา
พูดต่อหน้าฝ่ายชายคือมอสเมื่อกี้นะพูดเลยนะอ่ะ
ว่าเขาเคยทำแบบนี้เคยเป็นแบบนี้ผมใช้หนี้ให้เขาเท่านี้เท่านี้สุดสุดท้ายผมบอกเขาว่า พอผมมีสติผมพูดว่า เรื่องที่เกิดขึ้นวันนั้นขอให้จบวันนั้น ผมบอกเขาเลยว่าห้ามไปเล่าให้ใครฟังเด็ดขาดให้จบแค่นั้น
คืออะไรวะ
คือผมบอกเขาว่า คือคือผม
ไม่คือเดี๋ยวก่อนไม่เข้าใจคือคุณให้อภัยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ไอ้แบบนี้คุณทำใจไม่ได้
ครับ
คุณทำใจไม่ได้ไม่ใช่ทำใจไม่ได้ที่เขาเห็นอยู่อยู่ด้วยกันหรือเขามีอะไรกันคุณทำใจไม่ได้ที่ผู้หญิงจะเดินออกจากคุณไป
ครับ ครับ
เพราะคุณรักเขา
ก็ถูกครับก็รักครับ
คุณไม่อยากให้เขาไป
ถูกครับ
โอ้คุณคุยกับผู้ชายยังไง
ผมบอกว่าไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้วนะเรื่องวายแล้วก็ให้บล็อกไปเลยแล้วบอกว่าเอาไปรอข้างนอกก่อนขอคุยกับวายก่อน
เออขอคุยกับวายก่อน
ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บคุณอยู่กับวายสองคน
ใช่ครับ
เป็นยังไง
ผมก็บอกเขาว่า เออแบบมีกี่คน เขาบอกว่ามีแค่คนเดียว เพิ่งเคยเจอ ยังไม่ได้มีสัมพันธ์กัน
อืม
แล้วก็ เหมือนประมาณว่าไม่ยังไม่เพิ่งเพิ่งเคยทำแบบนี้ครั้งแรกที่เขาที่เขาสื่อนะครับตอนนั้นนะครับเสร็จแล้วผมก็คุยกับมอสว่าต่อไปนี้ถ้าวาย หรือว่าใครในวงในเพื่อนของเขาเนี่ยทักมาหา ให้โทรหาผมด้วย
อืม
ใช่ แต่ก็ไม่ได้มีการทักกันอีกแล้วหลังจากนั้น
ครับ
เรื่องราวคืนนั้นก็จบแบบนั้นครับ
คุณให้อภัย
ผมให้อภัยครับ
เขาขอไหมย้ำคำเดิมเลย
เขาไม่ได้ขอครับ
แต่คุณอยากให้เอง
ใช่ครับ
แล้วคุณคิดว่าเขาอยากได้อภัยจากคุณไหม
ผมไม่รู้จริงๆครับ
รู้อย่างเดียวคือกูรักผู้หญิงคนนี้
ถูกครับ
รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไปมีสัมพันธ์กับผู้ชายคนหนึ่งจับได้คาเตียงผู้หญิงไม่ได้ขอโอกาสแต่คุณให้แล้ว
ถูกครับ
ผู้หญิงก็รับไว้เลย
ถูกครับ
ไม่ขอโทษไม่ชี้แจงอะไรเลยครับผู้หญิง
ผู้หญิงไม่ไม่ขอโทษครับ
วันนั้น ไม่ชี้แจงอะไร
แค่บอกว่าสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
หลังจากที่จับได้ครั้งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันปกติไหม
วันที่หกเขาดีขึ้นนะครับ
เริ่มกลับมาละ
เริ่มกลับมา
เริ่มมีชีวิตที่ปกติละ
ใช่ครับตอนเที่ยงคืนเรากำลังจะนอนกันผมบอกว่าผมอะรู้สึกอึดอัดมากเลยเพราะว่าผมยังรู้สึกไม่มั่นใจว่าเขามีแค่คนเดียวหรือเปล่า ขอเช็คโทรศัพท์หน่อยได้ไหมผมใช้คำนี้
อืม
บล็อกคนนั้นไปหรือยังเขาก็หยิบขึ้นมาแต่เขาไม่ให้ผมดูนะเขาไม่ให้ผมแตะโทรศัพท์เขา
ดูระยะไกล
ใช่หยิบขึ้นมาเนี่ยบล็อกไปแล้วพี่เป็นคนบล็อกเองเนี่ย
นี่ไงดูสิอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผมบอกว่างั้นขอดูไลน์หน่อยผมก็เลื่อนไปตรงคำว่าไลน์เอา
อะไร
ทำไมไลเอามันต้องการมาหลอนกูอีกแล้ว
ผมเลื่อนไลน์เอาไปพอไปไกลขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เขาพูดขึ้นมาว่าเขาก็หยิบโทรศัพท์ไปเลยแล้วเขาบอกว่า หนูไม่ไหวแล้วพี่ทำให้หนูอึดอัดหนูไม่ไหวแล้วเขาวิ่งออกไปจากคอนโดเลยครับผมก็วิ่งตามไปจนไปเจอเขาอยู่ใต้สะพานลอย
อืม
แล้วเขาก็แบบทำเหมือนแบบจะคนจะเป็นบ้าคนเป็นแพนิคอะไรสักอย่างตัวสั่นปากสั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็บอกผมก็ไม่ได้พูดเรื่องนั้นแล้วผมบอกว่าใจเย็นใจเย็นผมบอกว่าใจเย็นมันมีอะไร แล้วเขาก็เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากเจอหน้าผมเขากลัวผมเขากลัวผมพี่ทำให้หนูอึดอัดพี่ขู่หนูหลังจากนั้นผมก็เลยบอกเขาว่างั้นเดี๋ยว คืนนี้พี่จะไปนอนที่ต่างจังหวัดนะที่บ้านต่างจังหวัดแต่พี่จะเอาแมวไปด้วยเพราะว่า กลัวแมวอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วสงสารคืนนั้นผมก็เลยกลับไปต่างจังหวัด
แล้วมันที่คุณไปได้ที่เขาคุยกับผู้ชายมามันคืออะไร
เขาบอกผมว่าเออเนี่ยคอมมาใช้ได้นะผมเปิดคอมขึ้นมาแล้วผมเจอเขาไม่เคยมีผมคนเดียวเลยในช่วงเวลาตั้งแต่เรารู้จักกันเลยครับ
ตั้งแต่คุณเลี้ยงดูเขาอะ
ถูกครับแล้วคนนี้ไม่ใช่คนแรกที่เขาเคยพาขึ้นคอนโดเขายังคุยกับผู้ชายอีกหลายคนเต็มไปหมดเลยหนึ่งในนั้น
นี่เออหนึ่งนั่นคืออะไร
หนึ่งในนั้นมีคนที่มีสัมพันธ์กับเขาบนคอนโดด้วยครับ
คุณรู้ได้ยังไง
เพราะว่าผมโทรไปถามผู้ชายคนนั้นมาครับ
คุณโทรเลยเหรอเป็นอีกคนนึง
ครับ เป็นอีกคนหนึ่งครับ
แล้วขอโทษนะเป็นการเรียกเป็นบอร์ดงานป่ะหรือว่า
เป็นความสัมพันธ์แบบนัดกันนะครับไม่ได้มีการจ่าย
ไม่ได้บอร์ดงาน
ไม่ใช่ครับ
เอาฟังเสียงมอสดูครับ
ตอนที่เขาชวนไปที่ห้องเนี่ยตั้งใจจะไปเล่นแมวอย่างเดียวหรือจะไปเล่นอย่างอื่นด้วย
ก็ถ้าในใจก็ทั้งสอง <laughs> เออผ่านมาผมก็มานอนเล่น เล่นที่ห้องเขา
เล่นแมวหรือเล่นอะไรครับ
เล่นทางแมวนะครับแล้วก็มานอนแล้วเขาก็เหมือนเหมือนมานอนกอดมานอนจับอะไรครับแบบเริ่มเริ่มจับอะไรมาเนี่ย
อ่า ครับ อ่า คือมันโนเนียว่างั้น
ใช่ก็คือนอนเนี่ยครับแล้วก็ถามว่าแบบเอาถุงมาไหมนะครับผมก็บอกว่าเอามาครับแล้วเขาก็ไปเอา ไอ้เจลมาเอาตรงตรงคือตอนนั้นก็มีอารมณ์นะครับ
วันนี้ธงคุณคืออะไร
นั้นอะ สองอย่างอย่างแรกคือกลับมาคบกันให้โอกาสเขาให้เปลี่ยนเป็นคนใหม่
กลับมาคบกัน
ใช่ครับอย่างที่สองถ้าไม่กลับมาคบไม่เป็นไรแต่ผมต้องการเงินผมคืน หนึ่งล้านบาท
จากสิ่งที่น้องวายเขาทำมันเข้าเหตุประพฤติเนรคุณ การให้คือสัญญาอย่างหนึ่งพอให้แล้วเนี่ยเป็นการให้โดยเสน่หาแต่ถ้าเขาประพฤติเนรคุณเราถอนคืนการให้ได้ครับทีนี้การถอนคืนการให้ในกฎหมายก็จะมีบอกเอาไว้ว่าถอนคืนการให้ในกรณีไหนได้บ้างจากข้อเท็จจริงตรงนี้นะเขาประพฤติคือเขาทำให้คุณเสียหายชื่อเสียงหรือหมิ่นประมาทคุณอย่างร้ายแรง อันนี้คือหนึ่งเหตุในที่กฎหมายบอกว่าถอนคืนการให้ได้แต่คุณต้องไปฟ้องเขา
คุณจะกลับไปเหรอ
มันอาจจะผมก็ยังไม่รู้ครับ แต่ผมแค่รู้สึกว่าตอนนี้ยังต้องการเขาอยู่
อาจจะเป็นความรู้สึกตอนนี้เพราะมันยังใหม่ๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ผมยังบอกเขาอยู่เลยว่า
ยังทำใจอยู่ไหม
ตอนนี้ยังรู้สึกแบบนี้อยู่แต่ไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าจะเปลี่ยนไหมคือผมแค่คิดแค่เรื่องเดียวเลยว่าคิดว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ดีได้เพราะผมเคยเป็นคนแบบนั้นผมคิดแค่อย่างนั้นเลย
ไม่มีใครเป็นใครได้หรอกต้าชีวิตอะ
ครับ
เราจะไปคิดว่าเขาจะต้องเป็นเหมือนเราหรือเราเป็นเหมือนเขามันเป็นไปไม่ได้อะ
ครับ
ชีวิตใครชีวิตมันชื่อเรายังไม่เหมือนกันพ่อแม่คนละคนนามสกุลคนละนามสกุล
ครับ
วิถีชีวิตไม่เหมือนกัน เออมัน เลือกเกิดไม่ได้แต่มันเลือกกระทำได้คุณน่ะฝืนตัวเองอาจจะได้นะแต่คุณไปฝืนใจเขามันไม่ได้หรอก
ครับ
ใจคุณอย่างนี้คือคุณรักเขาเกินไป
ครับ
ก็ไม่แปลกหรอกถ้าคุณจะรักใครสักคนหนึ่งแต่มันแปลกที่คุณไม่รักตัวเองเนี่ยแหละ